เหมียว มานี่เร็วซื้อน้ำให้ป๋ากินที ถุงละเท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาท อ่ะนี่เงิน เอาเงินไปซื้อของให้ป๋าที อ่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วตังไปจ่ายนะ นี่ เสร็จแล้วเอาเงินไปจ่ายให้ป๋าได้ไหม พี่กีทำได้เหรอ เดี๋ยวรอก่อนนะเอาไปดูไปดูไปดูกันไปดูเขาขายน้ำอะไรกัน ขายน้ำอะไรเนาะ ฮะเขาขายน้ำอะไรโอ้ขายน้ำสั่งน้ำให้ป๋าก่อน เดี๋ยวดิ ยังไม่เสร็จซื้อของ อย่าเสียงดังซื้อของต้องใจเย็นๆ โอ้อ่ะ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  ซื้อของซื้อของ บอกสิ ซื้อนมซื้อชาให้ป๋าหน่อย ซื้อขนมให้ป๋าหน่อยจ้าจ้าเอาตังค์นี่เหรอเอาตังค์รอเดี๋ยวดิยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จเลยรอเดี๋ยวนะ อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเขาชงอยู่ นี่ ร้านกาแฟบ้านป๋าครับ ชงกันแบบนี้ อันนี้คนขาย อันนี้ลูกค้า ลูกค้าซื้อไหมครับโอ้โหลูกค้าแน่นๆ ฮะ ลูกค้าซื้อไหม ซื้อไหมซื้อ เดี๋ยวสิแป๊บหนึ่ง เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น อย่าเร่งอย่าเร่งอย่าเร่ง อ๋อ ลูกค้าลูกค้ารอ ลูกค้าใจเย็นนะลูกค้านะ กินกาแฟต้องใจเย็นๆนะลูกค้า เอาเงินอยากใช้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยอ่ะ อยากซื้อมากเหรออยากใช้มากเหรอเงินเนี่ยฮะ อยากใช้มากรอเดี๋ยวสิ ไม่ต้องใส่หลอดนะครับ ครับผมพี่คริส นู่นเสร็จแล้ว เอาตังค์มาจ่ายให้ป๋าได้ไหม ไปไปจ่าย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 ให้ถึงมือมาเร็วมาเร็วมาทางนี้มาทางนี้มาให้ยาข้าวเฮ้ยตังหล่นตังหล่น โอ้ยใช้งานไม่ได้ ใช้เหมียวดีกว่า เหมียว เอาตังค์มาจ่ายให้ป๋าทีได้ไหมเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยลุงคนเนี้ยไป ไปคนนี้เลยไปคนนี้เลยนี่นี่อ่ะรับเงินหน่อยครับรับเงินหน่อยเออโอ้ยมันถึงไหมเนี่ย หมดกันขอโทษครับ
หยิบไม่ถึง
หยิบไม่ถึงเลยเอาไหมเออเดี๋ยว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 เอาส่งใหม่พี่เมียวทำให้ได้เรื่องเมียว เอาไปส่งให้คุณลุงดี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  ดีดีไปแล้วปิดจะขวาง ไปให้ส่งให้ถึงมือให้ถึงมือเออเออ แกล้งอ่ะมันแกล้งไม่รู้นะ ขอบคุณครับ พี่เมียวเอากลับบ้านเดี๋ยวดูจะไปได้ไหมเนี่ยเอาได้ไหม เฮ้ยหนัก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  อ่ะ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  ค่าแรงหมา เอ๊มีค่าแรงหมาไหมเนาะ ใช่ป่ะ ใช้ค่าแรงป่ะ มาขอลุงเขาสองอันไป ให้ตัวละอันก็ได้ครับอ่า อ่ามาเร็วอ่าเร็วกลับมากินบ้านเร็วเร็วลุยลุยลุย ซื้อของได้ใช้เงินเป็น <laughs>